ประชาชนและผู้นำชุมชนนะคะที่ตำบลเขาพระจังหวัดนครนายกมีมติเป็นเอกฉันท์นะคะคัดค้านการนำลิงจากจังหวัดลพบุรีมาพักพิงที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าค่ะเพราะเกรงว่าจะกระทบกับประชาชนในชุมชนนะคะขณะที่ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่สามารถจับตัว “เจ้าเครา”ค่ะคุณผู้ชมซึ่งเป็นลิงหัวโจกพร้อมกับลูกสมุนด้วยนะคะจากนี้เนี่ยก็จะจับตัวไปทำหมันนะคะไปกักกันและดัดนิสัยที่เกเรค่ะ
ครับ
เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดปฏิบัติการจับลิงลพบุรีอย่างต่อเนื่องนะคะโดยปรับรูปแบบใช้ปืนยิงยาสลบเน้นไปที่ลิงเกเรก้าวร้าวตัวใหญ่ที่เป็นลิงหัวโจกแย่งชิงของกินตามที่มีคนชี้เป้าโดยเฉพาะพื้นที่หน้าสำนักงานเกษตรและสหกรณ์การเกษตรถนนราชดำเนินอำเภอเมืองลพบุรีค่ะเนื่องจากเป็นจุดสำคัญมีลิงเกเรอยู่หลายตัวนะคะในรอบ1เดือนที่ผ่านมากระโดดแย่งของชาวบ้านสร้างความเดือดร้อนและทำให้มีผู้บาดเจ็บหลายคนเลยค่ะ โดยเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สามารถจับตัว “เจ้าเครา” ซึ่งเป็นหัวหน้าลิงอันธพาลได้พร้อมกับลิงขนาดใหญ่อีก7ตัวนะคะแต่ยังเหลือเจ้ายักษ์ค่ะซึ่งเป็นลิงหัวโจกอีกตัวที่เป็นเป้าหมายสำคัญโดยลิงทั้งหมดที่ถูกจับได้เจ้าหน้าที่จะนำไปพักฟื้นที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่1นครนายกเพื่อเตรียมผ่าตัดทำหมันพร้อมดัดนิสัยลดความเกเรดุร้ายจากนั้นจะรอให้ที่สวนลิงตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองลพบุรีปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะก็จะคัดเลือกลิงที่ทำหมันแล้วเคลื่อนย้ายไปดูแลกันต่อไปค่ะ
ผมคราวนี้จับได้แล้วไปไว้ที่ไหนจะเอาไปไว้ที่นครนายกได้หรือไม่นะทางประชาชนผู้นำชุมชนในตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกเขาประชุมกันครับแล้วมีการลงมติออกมาเป็นเอกฉันท์แล้วนะครับว่าส่ายหัวเลยคัดค้านการนำลิงเกเรจากลพบุรีมาพักฟื้นที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่1นครนายกเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะมาสร้างความเดือดร้อนที่นี่อีกเนื่องจากก่อนหน้านี้ก็เคยมีลิงจากศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าหลุดรอดมาสร้างปัญหาให้กับชุมชนแล้วก็โรงเรียนมาแล้วนะครับเขาก็เลยไม่ไหวเหมือนกันในพื้นที่บริเวณนี้
ค่ะ นะคะโดยทางนายอำเภอเมืองนครนายกก็จะนำข้อมูลในที่ประชุมรายงานไปทางจังหวัดค่ะก็อาจจะทำให้ลิงยังไม่ถูกส่งมาในพื้นที่แต่ว่าจะมีหนังสือเข้ามาให้กับทางจังหวัดเพื่อหารือร่วมกันก่อนค่ะ